サワディーカップ
นี่ Susukino Zigoro เดือนนี้เราจะรายงานเรื่องการสื่อสารของสุภโชคด้วย
Susukino Zigoro です。今月もね、スパチョーク通信をお伝えしてまいります。ただ、今回はですね、また残念なね、お話をしなければいけません。
แต่ครั้งนี้ผมต้องเล่าเรื่องน่าผิดหวังอีกเรื่องให้คุณฟัง แมตช์กับคาวาซากินัดเหย้ากับคาวาซากิจัดขึ้นในวันที่ 1 กันยายน
9 月の1日に、ホームで川崎との試合が行われました。チャナティップもですね、在籍していたことで知られる川崎ですけれども、今季はその時ほどの勢いはありません。順位もね、14位と決してね、勝てない相手ではありません。
คาวาซากิขึ้นชื่อว่ามีชนาธิป แต่ยังไม่แข็งแกร่งเท่าฤดูกาลนี้ อันดับที่ 14 ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่คุณเอาชนะไม่ได้
で、この試合でもスパチョークはスタメンです。
แม้แมตช์นี้สุภโชคยังอยู่ในตัวจริง
なんですけれども、前半は個の力で勝る川崎に主導権を握られまして、
อย่างไรก็ตามครึ่งแรกคาวาซากิที่มีความสามารถส่วนตัวเหนือกว่าก็คุมไว้ได้
札幌はなかなかゴールに迫ることができません。
และซัปโปโรก็ไม่สามารถเข้าใกล้ประตูได้
で、スパチョークもこの状況を打開すべく、個の力で突破をね、
สุภโชคพยายามปรับปรุงสถานการณ์โดยใช้กำลังของตัวเองสร้างโอกาส
図ってチャンスを作るんですけれども、
แต่ยิงไม่เข้าประตู จึงถูกผู้รักษาประตูหยุดไว้
打ったシュートはミートせずにね、ゴールキーパーに止められてしまいます。で、前半札幌の攻撃面での見どころはこれぐらいで、
นั่นคือจุดเด่นของการรุกของซัปโปโรในครึ่งแรก หลังจากนั้นก็เป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากที่เรายังคงถูกโจมตีฝ่ายเดียวต่อไป
一方的にちょっと攻められ続ける苦しい展開でした。なんですけれども、ミンギュ第8、
อย่างไรก็ตามการป้องกันก็แข็งแกร่งเนื่องจากแนวหลังของมิงยู
高尾のバックラインとその前に君臨する大崎に
ไดฮาชิและทาเคา
よってですね、ディフェンスは強固に守られまして、川崎にゴールを許すことはありませんでした。
และโอซากิที่ครองอยู่ข้างหน้าพวกเขา และพวกเขาไม่ยอมให้คาวาซากิทำประตูได้
で、後半の10
สุภโชคถูกเปลี่ยนตัวลงกลางสนามประมาณ
分ぐらいにですね、スパチョークは途中交代になってしまいました。
10นาทีในครึ่งหลัง
で、チーム全体でですね、チャンスを作ることができなかったっていうことと、
ฉันคิดว่านี่เป็นเพราะทีมโดยรวมไม่สามารถสร้างโอกาสได้ และเพราะมันเพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บได้ไม่นานเท่านั้น
スパチョーク自身も、怪我から復帰してですね、日が浅いっていうことも影響してたんじゃないかなと思います。で、残念ながらスパチョークはあんまり活躍することはできなかったんですけれども、
น่าเสียดายที่สุภโชคไม่สามารถมีบทบาทเชิงรุกได้แต่การเปลี่ยนแปลง 3 ชิ้นที่นี่เป็นผู้ชนะ
ここでのね、3 枚替えがこれ当たります。で、主導権を握り返した札幌は、
ซัปโปโรกลับมาครองและเอาชนะคาวาซากิได้ประตูจากอาโอกิและมูซาชิ
青木と武蔵のゴールで川崎を突き放して、そのまま2 対0で
ชนะ 2-0
勝利いたしました。で、今季初のですね、3 連勝を
เราคว้าชัยชนะ 3 นัดแรกของฤดูกาลติดต่อกันด้วยการเก็บคลีนชีต
2 試合連続のね、クリーンシートで
2ครั้งติดต่อกัน
飾ることができました。で、この勝利の結果、札幌はもう最下位を脱出しました。
ชัยชนะครั้งนี้ทำให้ซัปโปโรหลุดจากอันดับสุดท้าย
で、残留圏との勝ち点差はまだまだ
ยังมีจุดแตกต่างระหว่างเรากับทีมที่เหลือ
この時あったんですけれども、いよいよ大逆転残留もね、
แต่สุดท้ายก็เริ่มดูเหมือนว่าเราจะคัมแบ็กครั้งใหญ่และอยู่ในลีกต่อไป
これが現実のものとして見えてき始めました。で、LP バンクカップ2024を戦うタイ代表にですね、
สุภโชคได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการแข่งขัน LP Bank Cup 2024แต่มีการประกาศวันรุ่งขึ้นหลังการแข่งขันกับคาวาซากิว่าเขาจะไม่เข้าร่วมทีมชาติไทย
選出されて いたスパチョークなんですけれども、川崎戦の翌日にですね、タイ代表不参加になったことが発表されました。で、報道によりますと、川崎戦直後の練習では、
ตามรายงานเขาไม่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ โดยบ่นว่าตึงที่ขาซ้ายระหว่างฝึกซ้อมก่อนเกมกับคาวาซากิ
筋肉痛に張りを訴えるなどですね、状態が万全ではなかった。
ことと、実際川崎戦では後半早々にですね、交代していますし、
ในความเป็นจริงในการแข่งขันกับคาวาซากิเขาถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงต้นครึ่งหลัง
翌日の練習、これ参加して
และเขาไม่ได้มีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมในวันถัดไป
いなかったことから、コンディションがね、万全ではなかったそうです。
ดูเหมือนว่าเขาจะไม่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบ
で、患部の具合ですとか、長時間の移動、
ฝั่งซัปโปโรโดยคำนึงถึงสภาพขา
日本からね、タイに、
และระยะเวลาเดินทางที่ยาวนาน
長時間の移動などを考慮した札幌側がですね、
จึงปรึกษากับสมาคมฟุตบอลไทย
タイサッカー協会と協議しまして、不参加という結論に至ったそうです。で、代表不参加の発表を受けた、我々札幌サポーターからはですね、
แล้วสรุปว่าจะไม่ลงสนาม กองเชียร์ซัปโปโรที่ได้รับการประกาศว่าจะไม่ติดทีมชาติให้ความสำคัญกับการเล่นในซัปโปโร
チーム事情を考慮して札幌でのプレーを優先してくれたのではないかという憶測が広がっておりました。で、札幌のためにね、辞退してくれたんだろうね、ですとか、
โดยคำนึงถึงสถานการณ์ของทีมไม่ใช่หรือ มีการคาดเดากันอย่างกว้างขวางว่า ยกเลิกเนื่องจากซัปโปโร ฉันรู้สึกขอบคุณที่พวกเขาให้ความสำคัญกับซัปโปโร
札幌を優先してくれるのはありがたいとか、ルヴァンカップにもね、出場できるようになるなと。
ฉันยังสามารถมีส่วนร่วมในเลแวงคัพได้ด้วย
ありがとう、スパチョーク
ขอขอบคุณคุณสุภโชคประชาชนทั่วไปเต็มไปด้วยเสียงแสดงความขอบคุณ
などのね、総じてですね、感謝の声で溢れておりました。で、実際、キャリアにもね、大きく影響しますし、スパチョーク自身も代表への思いっていうのは強いかなと思います。
อันที่จริงแล้วมันจะมีผลกระทบอย่างมากต่ออาชีพการงานของคุณ และฉันคิดว่าคุณมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเป็นตัวแทน
で、一番はコンディションの問題が大きかったんじゃないかなと思うんですけれども、
ฉันคิดว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือสภาพ
札幌でのね、プレーを優先してくれた側面も強かったんじゃないかなとは思われます。
แต่ฉันคิดว่าการที่พวกเขาให้ความสำคัญกับการเล่นในซัปโปโรก็เป็นปัจจัยสำคัญเช่นกัน
で、スパチョークはまだ怪我から復帰したばかりですから、コンディション不良からのね、
สุภโชคเพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บ
怪我が一番怖いところかなと思われます。
การได้รับบาดเจ็บจากสภาพย่ำแย่ถือเป็นส่วนที่น่ากลัวที่สุด
で、代表参加の場合ですけれども、ルヴァンカップもそうなんですけれども、
นอกจากนี้เมื่อพูดถึงการติดทีมชาติ ฉันคิดว่าการได้เล่นในเลเว่นคัพเป็นเรื่องยากแต่ในเกมล่าสุดกับแวร์ดีด้วย
直近のですね、ベルギー戦にも出場がね、難しくなったんじゃないかなと思います。で、これらの試合に出場可能となるのは、札幌としてはね、
ความสามารถในการเข้าร่วมการแข่งขันเหล่านี้ถือเป็นเรื่องใหญ่สำหรับซัปโปโร
かなり大きなことだなと。で、ご理解いただきましたね、タイサッカー協会の皆様にですね、感謝しつつですね、
ขอขอบคุณสมาคมฟุตบอลไทยทุกๆท่านที่เข้าใจ และเราผู้สนับสนุนให้คำมั่นว่าจะสู้ต่อไป
必ずしや、戦い抜くことをね、我々サポーターももう固く誓うところです。はい、ルヴァンカップのね、準々決勝なんですけれども、結果からね、お伝えいたします。
เลแวงคัพควอเตอร์ไฟนอล ให้ฉันบอกคุณผลลัพธ์
このような
ผลลัพธ์ก็เป็นเช่นนี้
結果になりました。ホームアンドアウェーの2 戦合計で競う形式だったんですけれども、
ฟอร์มมีทั้งหมด 2เกมเหย้าเยือนแต่เกมเยือนนัดแรก 1-6
アウェーでの初戦が1対6。これがね、もうとにかく響きました。
สิ่งนี้มีผลกระทบอย่างมากต่อการชนะ
で、このファーストレグなんですけれども、前半の半ばにですね、キャプテンのアラノがドグソで退場してしまうんですね。で、マリノス相手に1 人足りない状態で戦い続けるっていうのはやっぱり無理がありました。
ในเลขแรกนี้กัปตันทีมอาราโนโดนไล่ออกให้ DOGSO กลางครึ่งแรก มันเป็นไปไม่ได้ที่จะต่อสู้ต่อไปโดยมีชายคนหนึ่งหายไปจากมารินอส
で、この時点でほぼほぼね、もう敗退は決定的かなと。
ณจุดนี้ความพ่ายแพ้เกือบจะแน่นอน
で、このファーストレグに関しては、スパチョークはメンバー外です。
โปรดทราบว่าสุภโชคไม่ได้เป็นสมาชิกเลขที่ 1
これはコンディションをね、優先して、主力組自体がホームでメンバー外と
สมาชิกกลุ่มหลักส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นสมาชิกเนื่องจากมีการจัดลำดับความสำคัญของเงื่อนไข
なっておりました。で、ホームで迎えたセカンドレグには、その主力をね、投入いたしました。
ผู้เล่นตัวหลักจะลงเล่นในเลขที่ 2 ซึ่งจัดในบ้าน
で、スパチョークもスタメンに名前を連ねたんですけれども、前半に先制される苦しい展開になります。
สุภโชคก็รวมอยู่ในรายชื่อตัวจริงด้วย แต่มันก็เป็นเหตุการณ์ที่พลิกผันได้ยาก เพราะพวกเขาขึ้นนำในครึ่งแรก
で、コンディションのね、やっぱり都合もありますので、スパチョークは後半早々にベンチへと
ด้วยเงื่อนไขทำให้สุภโชคต้องออกจากม้านั่งสำรองในช่วงต้นครึ่งหลัง
退きます。なんですけれどもね、札幌はここから意地を見せまして、
อย่างไรก็ตามซัปโปโรแสดงความมุ่งมั่นและยิงได้ 3 ประตู
3 点を取り返して逆転勝利
ชัยชนะที่มาจากด้านหลังอย่างน่าทึ่ง
飾ることができました。カップ戦はですね、残念ながら敗退とはなったんですけれども、
แม้ว่าพวกเขาจะตกรอบจากบอลถ้วย
ホームでね、マリノス相手に逆転勝利
แต่ชัยชนะกับมารินอสในบ้านก็เป็นผลดีต่อการแข่งขันลีกในอนาคต
できたっていうことは、今後のね、リーグ戦につながるものではありましたし、
และเป็นส่วนเสริมให้กับโมเมนตัมขาขึ้นล่าสุดของทีม
直近の上昇ムードをね、こう高めるものにはなりました。これでね、今季はもうリーグ戦に集中してですね、残留を目指すのみということになりました。
ตอนนี้ฤดูกาลนี้ผมทำได้แค่มีสมาธิกับเกมลีก และตั้งเป้าที่จะอยู่ในลีกต่อไป โตเกียวเวอร์ดี้แมตช์
はい、東京ヴェルディ戦なんですけどね、
เกมที่ชนะเดิมพัน4 นัดติดต่อกันถือเป็นเกมเหย้า
4 連勝をかけた試合はですね、ここホームで行われました。で、スパチョークはもちろんスタメン出場と
สุภโชคเป็นตัวจริงแน่นอน
なっております。で、ここで勝利すればですね、残留圏が見えてくる試合でもありましたが、
ถ้าเราชนะที่นี่มันจะเป็นเกมที่จะพาเราเข้าใกล้การคงอยู่ในลีกมากขึ้น
ヴェルディはですね、
อย่างไรก็ตามเวอร์ดีวางมาตรการตอบโต้ซัปโปโรได้เกือบสมบูรณ์แบบและทำอะไรไม่ได้เลยในครึ่งแรก
ほぼ完璧と言える札幌対策をしておりまして、前半はね、全くもう何もね、できませんでした。で、痛かったのがですね、右のセンターバックの
สิ่งที่น่าเจ็บปวดก็คือทาคาโอะที่เล่นเป็นเซ็นเตอร์แบ็กฝั่งขวาได้รับบาดเจ็บตั้งแต่เนิ่นๆ
高尾ですね。彼が負傷してしまいました。これでですね、札幌の右サイドが機能しなくなると、ちょっと攻め手をね、
ส่งผลให้ฝ่ายขวาของซัปโปโรหยุดทำงานและสูญเสียกำลังโจมตีไป
失ってしまったという形です。で、スパチョークは前半だけでベンチへと
และสุภโชคก็ลงสำรองเพียงครึ่งแรกเท่านั้น
退いてしまいます。で、これ試合後にね、分かったことなんですけども、怪我とかがね、あったわけではなくて、戦術的な
อย่างที่ผมรู้หลังจบเกมไม่มีอาการบาดเจ็บเข้ามาเกี่ยวข้อง และดูเหมือนว่ามันจะเป็นสถานการณ์ทางแท็กติก
都合だったということのようです。ただですね、前半に唯一ね、
อย่างไรก็ตามการแทนที่ผู้เล่นเพียงคนเดียวที่มีคุณภาพดีกว่าในครึ่งแรกกลับส่งผลย้อนกลับ
違いを見せることをね、できていたスパチョークを下げてしまったことがですね、結果的にはね、裏目に出てしまいます。で、後半早々にですね、
หลังจากเสียประตูแรกในช่วงต้นครึ่งหลัง
先制点を奪われますと、守りを固めるヴェルディを崩すことができません。
เวอร์ดีก็ไม่สามารถทะลุทะลวงได้เนื่องจากพวกเขาป้องกันตัวแน่นขึ้น
で、途中からですね、センターバックの岡村大八をセンターフォワードにね、
กลางทางเขาเริ่มเล่นอย่างทรงพลัง โดยย้าย CB ไดฮาชิไปที่ CF
上げるパワープレーにも出るんですけど、
แต่มันก็ไม่ได้ผล
これがまた機能しなかったです。で、ターゲットとなるね、選手はいても、そのターゲットにボールを当てた後のこぼれ球を
แม้ว่าจะมีผู้เล่นตั้งเป้าแต่ไม่มีผู้เล่นคนไหนที่จะรับบอลหลังจากที่มันโดนเป้าหมาย
拾う選手がいなかったんですよ。で、この時点でですね、札幌はスパチョークもですね、青木もベンチに下げてしまっていました。
เมื่อถึงจุดนี้ทั้งสุภโชคและอาโอกิของซัปโปโรก็ถูกเปลี่ยนตัวออกแล้ว
で、これは本当結果論でしかないんですけれども、
แม้ว่ามันจะเป็นผลแต่ฉันคิดว่านี่เป็นความล้มเหลว
これはね、ちょっと失敗だったかなと思います。で、スパチョークをですね、スタメンじゃなくてベンチに
มันคงจะดีกว่าถ้าให้เขาได้เป็นตัวจริงบนม้านั่งสำรอง
置いといてですね、ここぞという時に投入する形の方が、良かったんじゃないかなとは思います。
มากกว่าจะเป็นตัวจริงและดึงเขาลงสนามเมื่อสถานการณ์เรียกร้อง
で、札幌サポーターからもですね、同じような意見がね、多数出ておりました。
ผู้สนับสนุนซัปโปโรหลายคนแสดงความคิดเห็นที่คล้ายกัน
試合終盤に追加点を奪われ決着ということになりまして、ホームでの試合は
มีแต้มเพิ่มเติมในช่วงสุดท้ายของเกมและเกมได้รับการตัดสิน มันเป็นความพ่ายแพ้ที่ยากลำบากในเกมเหย้า
手痛い敗戦となってしまいました。なんですけどもね、幸いにもライバルチームもね、負けたので、
โชคดีที่ทีมคู่แข่งของเราก็แพ้เช่นกัน
残留圏までの勝ち点差は7とね、広がりませんでしたが、
ดังนั้นแต้มห่างระหว่างเรากับโซนตก ฉันจึงไม่ขยายเป็น 7 แต้ม แต่ยังเหลืออีกเพียง
この時点で残る試合は8試合です。引き続き、かなりね、苦しい状況が続きます。
8 เกมเท่านั้น สถานการณ์ยังคงค่อนข้างยากลำบาก
で、ちなみになんですけども、この試合でですね、
นอกจากนี้โอซากิและอาราโนะที่ได้รับใบเหลืองในนัดนี้
イエローカードを
จะถูกพักการแข่งขันในนัดถัดไปเนื่องจากการตักเตือนสะสม
もらってしまった大崎と荒野がですね、警告で、次節出場停止と。で、高尾は肉離れでですね、戦列を離れることになってしまいました。
ทาคาโอะต้องออกจากแนวรบเนื่องจากกล้ามเนื้อตึง เราเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากมาก
かなりね、難しい局面を迎えることになってしまいました。で、町田戦ですね。で、この時点でね、相手は首
นัดมาชิดะ คู่ต่อสู้ของเขาคือมาชิดะซึ่งเป็นผู้นำณจุดนี้และกำลังแข่งขันเพื่อชิงแชมป์
位で優勝を争っている町田だったんです。しかも、
อีกทั้งคาดว่าน่าจะเป็นเกมเยือนที่ยากมาก
アウェーでですね、かなり難しい試合になることが予想されていました。で、スパチョフはこの試合でももちろんスタメンです。
สุภโชคก็อยู่ในรายชื่อตัวจริงของเกมนี้เช่นกัน
で、町田のですね、フィジカルを生かしたロングカウンターをですね、
ขณะที่โอคามูระ และคนอื่นๆยังคงสกัดกั้นเคาน์เตอร์ยาวที่ใช้กายภาพของตน
岡村大八が封じ続けると、スパチョフにもですね、決定的なチャンスが訪れるんですが、惜しくもね、得点には至りませんでした。
สุภโชคมีโอกาสชี้ขาดแต่น่าเสียดายที่พวกเขาทำประตูไม่ได้
で、スパチョフはこの試合フル出場だったんですけれども、
สุภโชคเล่นทั้งเกมแต่ยังคงตั้งรับแต่ทำประตูไม่ได้
その後もね、守り続ける一方で、得点は奪うことできずに、
และจบเกมเสมอกันแบบไร้สกอร์ 0-0
0-0のね、スコアレスドローということになりました。で、町田相手にですね、
ได้รับคะแนนอันมีค่าต่อผู้นำในดินแดนศัตรู
敵地で貴重な勝ち点を得ることができたなと思います。で、町田としてはですね、19位の札幌相手に手痛いね、取りこぼしと
ถือเป็นการสูญเสียที่ยากลำบากสำหรับมาชิดะในช่วงที่ 19 แต่ฉันคิดว่ามันถูกต้องที่จะบอกว่าซัปโปโรปิดผนึกคู่ต่อสู้
なったんです。札幌はですね、相手をうまく封じることがね、できたんじゃないかなと。そういうふうにね、言うのが正しいんじゃないかなと思います。
อย่างไรก็ตามราคาอันมีค่า1 แต้มนั้นสูง
ところがです。貴重な勝ち点1の代償っていうのは大きくてですね、
และมิยาซาวะก็ถูกเปลี่ยนตัวออกด้วยอาการบาดเจ็บก่อนจบครึ่งแรก
前半終了間際に負傷した宮澤と、あとはね、スパチョークが
และสุภโชคก็เสียสละในนัดนี้
この試合で犠牲になってしまったんです。町田とのね、試合っていうのは激しいものになることは、予想はしていたんですけども、
เราคาดว่าแมตช์กับมาชิดะจะเข้มข้นแต่ที่เลวร้ายที่สุดก็เกิดขึ้น
最悪のね、事態が起こってしまいました。で、京都戦です。
การแข่งขันเกียวโต
残留のためには絶対に勝たなければならないね、ホームでの京都戦なんです。
เกมกับเกียวโตในบ้านที่เราจะต้องชนะอย่างแน่นอนเพื่อที่จะอยู่ในลีก
この試合の直前に
การเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่น่าหวาดกลัวก่อนที่จะมีการประกาศการแข่งขันครั้งนี้
恐れていた札幌公式からのリリースが発表されました。スパチョークと
สุภโชค
宮澤の負傷離脱。
มิยาซาวะ ลาออกเนื่องจากอาการบาดเจ็บ
これ共にですね、町田戦で負傷したようでして、スパチョークは肉離れ。
ทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บในการแข่งขันกับมาชิดะ
で、宮澤は肋骨のね、
สุภโชคไม่มีเนื้อสัตว์มิยาซาวะได้รับบาดเจ็บซี่โครงหัก
骨折と外傷性の肺気胸ということでした。で、宮澤はですね、相手との接触が
และปอดอักเสบจากบาดแผล อาการบาดเจ็บของมิยาซาวะเกิดจากการสัมผัสกับคู่ต่อสู้แต่ก็ไม่ชัดเจนว่าสุภโชคได้รับบาดเจ็บเมื่อใด
原因なんですけれども、スパチョークについてはどのタイミングでね、負傷したのかはちょっとわかりません。で、怪我からね、復帰したばっかりなんですけれども、再度の離脱っていうのはチームにとって非常に痛いものになります。
แม้ว่าเขาเพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บ แต่การถอนตัวของเขาอีกครั้งสร้างความเจ็บปวดอย่างมากให้กับทีม
このスパチョークの怪我についてはいろいろなね、意見が飛び交っておりました。
มีความคิดเห็นต่างๆมากมายเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของสุภโชคนี้
町田のね、
เป็นเพราะการเล่นของมาชิดะนั้นหยาบเจ็บเมื่อสุภ
プレーが荒かったせい。スパチョークが離脱するのは痛い。
โชคจากไป
スパチョークを酷使したせいなんじゃないか。
ไม่ใช่เพราะเขาบังคับตัวเองแรงเกินไปใช่ไหมโปรดกลับมาเร็วๆนี้
早く戻ってきてくれ。で、何がね、原因かまではわかりませんので、その点はちょっとね、何とも言い難いんですけれども、
ฉันไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไร ดังนั้นจึงยากที่จะพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้น แต่ฉันไม่สงสัยเลยว่าฉันจะต้องพักประมาณ1 เดือน
1 ヶ月ぐらいのね、離脱になるのは間違いないかなと。
これは本当にね、不幸な出来事です。
นี่เป็นเหตุการณ์ที่โชคร้ายจริงๆ
で、10 月にはですね、代表の試合があると思いますけれども、スパチョークの招集は不可能です。
ผมคิดว่าจะมีนัดชิงทีมชาติเดือนเอดคอแต่ไม่สามารถเรียกสุภโชคได้
で、話はね、京都戦に戻るんですけれども、
กลับมาพบกับเกียวโตแม้ว่าจะอยู่อันดับท้ายตาราง
下位に沈んでるとはいえ、
แต่เกียวโตก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์
夏の移籍ウィンドウ以降は、京都絶好調なんです。直近10試合で7 勝もしていまして、
พวกเขาชนะ 7จาก 10เกมหลังสุด และการเซ็นสัญญาใหม่เอเลียสโชว์พลังรุกระเบิดด้วย
新加入のエリアスという選手がですね、8 試合で9 得点、
9 แต้มจาก 8 เกม
爆発的な攻撃力をね、発揮しています。で、この難敵
แม้ว่าจะต้องเล่นโดยไม่มีเกียวโต
京都をですね、
ซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ที่ยาก
スパチョーク抜きで戦うことになってしまいましたが、
แต่ซัปโปโรก็แสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
札幌はね、素晴らしいパフォーマンスを見せました。で、現在のJ1 でですね、
พวกเขาปราบปราม 3 อันดับแรกของเกียวโตได้อย่างสมบูรณ์แบบซึ่งกล่าวกันว่าแข็งแกร่งที่สุดใน J1
最強とも言われる、京都のね、3トップを完璧に抑え込むとですね、
ปัจจุบันและชนะ
岡村と近藤のゴールで
2-0 จากประตูของโอคามูระและคอนโด
2 対0と完勝いたしました。残留に向けてですね、勢いづく完璧なね、勝利を飾りました。
มันเป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แบบที่ทำให้เรามีแรงผลักดันในการอยู่ในทีมต่อไป
残念ながらですね、残留を争う他チームも勝ち点を積み重ねたんで、
น่าเสียดายที่ทีมอื่นที่แย่งชิงอยู่ในเกมก็สะสมคะแนน เช่นกันดังนั้นอันดับจึงไม่เปลี่ยนแปลง
順位こそ変わりませんでしたけれども、現在のね、もう札幌の勢いが本物で
แต่เป็นชัยชนะครั้งใหญ่ที่แสดงให้เห็นว่าโมเมนตัมของซัปโปโรในปัจจุบันมีจริงแต้มต่างระหว่างทีมที่เหลือตอนนี้คือ
あることをね、印象づける大きな勝利となりました。これで残留圏との勝ち点差は6
6 แต้ม
になりました。で、京都戦のね、翌日なんですけれども、サポーターズデーというね、
1วันหลังจากแมตช์กับเกียวโต มีการจัดกิจกรรมพบปะกับแฟนๆที่เรียกว่า Supporters Day
ファンとのね、交流イベントが行われました。で、これ、負傷離脱が発表されたスパチョークもですね、
สุภโชคที่ถูกประกาศให้พักการแข่งขันเนื่องจากอาการบาดเจ็บ
このイベントには元気に参加しておりまして、
ได้เข้าร่วมงานด้วยจิตใจดีและมีปฏิสัมพันธ์กับแฟนๆอย่างสนุกสนาน
もうファンとのね、交流を楽しんでおりました。これ私もね、
ฉันยังเห็นคุณอารมณ์ดีที่สถานที่จัดงาน
元気な姿イベント会場で見ました。で、現段階ではですね、普通に歩くとかですね、日常生活にはね、問題なさそうだったので、
ในระยะนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหากับชีวิตประจำวันอย่างการเดินตามปกติ เลยไม่คิดว่าจะฟื้นตัวนานขนาดนั้น
復帰まではね、そこまで長引かないかなとは思います。で、私の予想ではですね、11 月頭のですね、
การคาดการณ์ของฉันคือเขาจะกลับมาประมาณเกมกับเซเรโซในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน
セレッソ戦あたりではね、戻ってくるんじゃないかなというふうには考えております。
นอกจากนี้เนื่องจากชัยชนะอย่างสมบูรณ์ในการแข่งกับเกียวโตเหตุการณ์นี้จึงน่าตื่นเต้นมากและขวัญกำลังใจก็เพิ่มขึ้นอย่างมากในขณะที่เราเตรียมตัวอยู่ต่อ
で、京都戦ね、完勝したこともありまして、このイベント自体はね、大変に盛り上がりまして、残留に向けてのね、士気は大いに高まりました。はい、今後についてですけどね、
เกี่ยวกับอนาคต
10月は代表戦もあるんで、試合数も少ないんです。
ในเดือนตุลาคมมีเกมไม่มากนักเนื่องจากเป็นการแข่งขันทีมชาติ
ガンバ大阪戦と
และมีเพียง 2เกมเท่านั้นคือเกมกับกัมบะโอซาก้าและอีกเกมกับนาโกย่าในแง่หนึ่งอาจกล่าวได้ว่าโชคดีที่จำนวนเกมในช่วงที่เขาไม่อยู่มีน้อย
名古屋戦の2 試合のみです。ある意味ですね、スパチョーク離脱中の試合数が少ないっていうのはね、幸いと言えるかもしれません。で、スパチョークが離脱してしまったことはね、
สุภโชค แม้ว่าการหายตัวไปของเขาจะเป็นโศกนาฏกรรม
悲劇ではあるんですけれども、チームは
แต่ทีมก็หวังที่จะชนะ2เกมนี้ติดต่อกัน
このね、2試合で連勝してですね、
และรอการกลับมาของเขา
スパチョークの復帰をね、待ちたいなと。で、終盤戦はですね、スパチョークと共にですね、
จากนั้นในช่วงสุดท้ายของเกมอยากให้พวกเขาสะสมชัยชนะร่วมกับสุภโชค
勝利を積み重ねて、残留をもぎ取りたいな、
และแย่งชิงตำแหน่งที่เหลืออยู่
というふうに思います。なので、スパチョークのね、様子をお伝えするのはまた1 ヶ月以上ね、空いてしまうことにはなるんですけれども、
คงต้องใช้เวลามากกว่า1 เดือนก่อนที่ฉันจะบอกคุณว่าเขาเป็นยังไงบ้าง แต่ฉันหวังว่าคุณจะรอข่าวการกลับมาและกิจกรรมของเขา
復帰とね、活躍の方をね、お待ちいただければ。
かなと思います。はい、今回はこれで
นั่นคือทั้งหมดสำหรับตอนนี้
終わりとなります。で、札幌も
ซัปโปโรและสุภโชคยังไม่จบ
スパチョクもまだ終わっていません。で、タイのね、皆さんにもね、
ผู้สนับสนุนของเราในซัปโปโรจะทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อส่งรายงานที่ยอดเยี่ยมให้กับทุกคนในประเทศไทย
素晴らしい報告ができるように、札幌はですね、サポーターの一丸になって戦っていきますので、これからもね、応援の方どうぞ
ดังนั้นเราจึงหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากคุณ
よろしくお願いいたします。この動画ね、少しでも楽しんでくれたなら、
หากคุณสนุกกับวิดีโอนี้แม้แต่น้อยโปรดสมัครรับข้อมูลช่องและให้คะแนนสูง
チャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。それでは、この辺で失礼いたします。ごきげんよう。
ลาก่อน
さよなら。